สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดาวก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูวิธีการต่อยอดชวนชมอีกแล้วค่ะ เพราะว่าชวนชมที่เราปลูกเนี่ย เริ่มกิ่งยืดยาวนะคะ วันนี้ดาวก็เลยจะตัดถ้าตัดแล้วเสียดายค่ะ เราก็จะเอามาต่อยอดนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการต่อยอดของดาวกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ดาวก็จะหาต้นพันธุ์ อย่างต้นนี้นะคะเป็นสีแดงธรรมดานะ สีแดงชั้นเดียวเราก็มันไม่เป็นที่นิยมค่ะ สีสวยมากๆเลย ดาวจะเอาต้นนี้แหละเป็นต้นตอนะคะ กิ่งตรงนี้ที่ออกดอกเนี่ยเหมือนจะมีรากด้วยละเดี๋ยวดาวจะลองเอาไปชำดูนะคะ นี่จะให้ดู ดอกสวยนะคะ แต่ว่า ไม่ค่อยเป็นที่นิยมค่ะ ก็มีรากด้วยนะเนี่ย คล้ายๆจะเป็นรากค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปชำดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อยอดกันดีกว่า เดี๋ยวก็ตัด เดี๋ยวก่อนตัด ในระดับที่เราต้องการนะคะ ต่ำๆหน่อยก็ได้ค่ะ และทีนี้เราก็เอากิ่ง ของชวนชมดอกซ้อนที่เราต้องการนะคะ เนี่ยค่ะ หากิ่งที่แบบว่าพอดีพอดีนะคะ เอามาต่อ แต่กิ่งที่เราตัดมาเนี่ยดูด้วยนะคะ ให้มีตาติดมาสักสองตาค่ะ ก่อนที่เราจะเอาต้นตอมาทำการต่อยอดนะคะ ท่านผู้ชมอย่าลืมอดงดน้ำงดปุ๋ยนะคะ เจ็ดวันก่อนค่ะ ให้ดินแห้งเลยนะคะ แล้วก็เราจะถึงจะเอามาต่อยอดค่ะ แบบนี้นะคะ เราใช้ถุงคลุมแล้วก็เอาหนังยางมัด เพราะหนังยางมันจะ ดึงได้แน่นค่ะ เจาะรูนิดนึงนะคะ เพื่อที่ให้ อากาศระบายค่ะ อันนี้ดาวก็ต่อไว้เยอะมากมายเลยนะคะ หลายกิ่งเลยค่ะ อันนี้มีแบบสอง สองกิ่งด้วยในตอหนึ่งตอนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะ จากต้นตอแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ที่เราต่อไว้ประสบความสำเร็จ ก็เอามาโชว์ให้ดูกันนี่ค่ะ ที่เราเคยต่อยอดไว้เมื่อครั้งก่อนนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าต่อแบบนั่งแท่นค่ะ หลังจากที่เราต่อยอดแล้วนะคะ ก็อย่า เอาไว้กลางแดด อย่าให้โดนแดดโดนฝนค่ะ เอาไว้ในร่มก่อนนะคะ ก็ประมาณจนกว่าเขาจะ แตกยอดค่ะ ก็สังเกตง่ายๆนะคะ เราจะเห็นถุงเนี่ย เห็นไหม จะมียอด ยอดอ่อนโผล่มานะคะ เห็นได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ คือดินเนี่ยเราไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ เอาไว้ในร่มและงดน้ำ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาแกะกัน ประมาณสิบห้าวันนะคะ เขาก็จะออก หน่อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดูค่ะ ต้นนี้นะคะ ก็คือเราใส่สองสีเลย ดอกซ้อนสี รู้สึกจะเป็นสีม่วงกับสีแดงนะคะ ไว้คนละกิ่งค่ะ เดี๋ยวค่อยๆแกะนะคะ ดึงขึ้นมา เพราะว่า ช่วงตรงที่เราต่อไว้มันเพิ่งจะติดนะคะเราจะต้องค่อยๆค่ะ อีกอันนึงนะคะ ใช้หนังยางมันจะดีอย่างเพราะว่าเราจะดึงถุงเนี่ยมันจะดึงง่ายค่ะ นี่นะคะค่อยๆยกขึ้นมาแบบนี้ นี่ติดแล้วนะคะจะเห็นว่า ยอดยังเขียวแล้วก็มีหน่อแตกขึ้นมาค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ดูอีกหลายๆอันนะอันนี้ค่ะอันนี้เราใช้เป็นเชือกฟางผูกนะคะ ซึ่งบางทีเราว่ามันไม่ค่อยดีเพราะว่าแกะยากแล้วก็การดึงให้ตึงเนี่ยก็จะยากค่ะ อันนี้แกะยากนะคะเดี๋ยวขอแกะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะดาวก็จะค่อยๆดึงออก นี่จะเห็นว่ามียอด เนี่ยค่ะยอดออกมาแล้วนะคะแตกยอดแล้วสองยอดค่ะเขียวๆนะคะ นี่เดี๋ยวเราจะให้ดูอันนี้อันนี้เราแกะไว้ก่อนหน้านั้นจะเห็นว่าใบเขาเริ่มคลี่ออกมาแล้วค่ะสองยอดแบบนี้นะคะ ส่วนมากนะคะก็ประสบความสำเร็จค่ะแตก แตกยอดทุกอันนะคะที่ล้มเหลวก็มีนะคะก็คืออันแปลกพิสดารของดาวนี่แหละที่ดาว ต่อยอดนะคะแบบนั่งแท่นสองยอดสองเขาเรียกว่าสองกิ่ง ในหนึ่ง ในหนึ่งตอนะคะเออบอกไม่ถูก ก็ มันเน่าค่ะเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะคะนี่ ไม่ติดนะคะหลุดออกมาหมดเลย แบบนี้นะคะ เน่าแต่ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว เดี๋ยวพอแผลเขาแห้งเดี๋ยวเราจะต่อใหม่นะคะแต่อีกกิ่งหนึ่งที่เรา ต่อไว้นะคะตัวนี้ ใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะแกะให้ดู อันนี้นะคะอีกฝั่งหนึ่ง แทนแทนแทนประสบความสำเร็จนะคะก็คือนี่มียอด เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นกิ่งชวนชมนะคะที่เราต่อยอดไว้นะคะส่วนมากก็ประสบความสำเร็จกับการต่อยอดแบบนั่งแท่นแบบนี้นะคะ เพราะว่าวิธีนี้เนี่ยมันง่ายจริงๆแล้วก็สามารถทำได้เยอะเลยค่ะท่านผู้ชมก็ลองลองเอาวิธีนี้นะคะไปใช้กันดูค่ะเพราะว่าง่ายจริงๆแล้วก็วัสดุอุปกรณ์ก็ไม่ได้ใช้เยอะนะคะจะได้มีชวนชมไว้ประดับบ้านสวยๆแบบนี้กันค่ะสวัสดีค่ะ